ว่าเปิดเพลงครับผม <laughs> จะสิมาการรีวิวกับสิ่งที่พวกท่านบ่เคยเห็นมาก่อนเนอะแล้วก็บ่มีในตำนานเหล็กไทยทั่วไปเนาะนี่คือจานยี่สิบสองขั้วในจานเดียวบ่แม่นว่าแปดทิศบ่แม่นว่าวงเดือนผสมแปดทิศ เออก็บ่แม่นสิบสี่ทิศแล้วบ่แม่นยี่สิบทิศเนาะยังไม่มีชื่อแต่ผมตั้งชื่อให้มันข้อคร่าวๆนั่นก็คือ ยี่สิบสองขั้วในจานเดียว ก็นับขวไล่เบิ้งเนี่ยจากขวดสี่สามห้าสองหกเอี้ยวขวดห้าห้าหกหกสี่สี่สามสามสองสองเอี้ยวเอี้ยวหรือว่าขวดสี่สามสี่ห้าสองห้าหกเอี้ยวหกหรือว่าขวดตองหกตองสี่ตองห้าตองนี้ได้เหมือนครับขี้ข้านไล่เนาะยี่สิบสองขวดกันฟัดได้เนี่ยก็ถือว่าไม่มีใครนำท่านเนาะนั่นก็คือจานคิดคนขึ้นมาเองบ่ได้คิดเอาแต่ว่าเราเป็นคนออกแบบเนาะก๊อปปี้มาจากเหล็กฟันแข้งสมัยโบราณพุทธกาลตะกี้ยกใส่หน้าแข้งซ้ายหน้าแข้งขวายกใส่หน้าเอิกมองกระเป๋าดำคาดเอิกเยอะเนาะนั่นก็คือก๊อปปี้นั่นละมาเนาะ <laughs> แล้วขวบ่แม่นขวเซ็ตขวตายก็ได้ขวเซ็ตก็ได้ใส่ได้เหมือนนั่นก็คือคิดค้นเองเออขวหกเอี่ยว ลงเหล็กสองเม็ดเนาะ นี่ก็คือขั้นจบบันไดขั้นที่เก้ามีเหล็กอยู่เก้าจุดใต้ก้นจานเนาะขั้นสามารถฟัดได้เนี่ยก็ถือว่าสำเร็จเทวดาขั้นที่เก้าเนาะ <laughs> ขั้วหกเอี่ยวสี่สองเอี่ยวจะเข้าขั้วหรือจะยืนสี่ยืนสี่โชว์สาวยกต่ำสะบัดข้อยืน <laughs> เดี๋ยวเราสะบัดข้อยืนลูกดิ้นผัดไปนะอีกเดียวเออ สะบัดข้อยืนเข้าขั้วสไลด์ให้เบิ้งสไลด์ดอกสองมาทางนี้ เอาขวาเอาเอาคู่หกก็น่าสไลด์มาเนาะจานสไลด์ก็มีอยู่ในโต๊ะจานสกิดก็มีอยู่ในโต๊ะจานน้ำยายืนน้ำยาพื้นมีหมดน้ำยาสกิดมีหมดวายทำไมถึงมีเยอะจังสะบัดข้อเข้าขั้วคู่หกทางซ้ายมือ <laughs> นานจะเดินซ้ายขวาหน้าหลังหรือว่าพื้นขั้วก็ได้เฉยนะจะเดินหน้าหลังแบบเหล็กฝาสิบทิศนั่นขึ้นไปได้หลายทิศทางนะสไลด์มาทางนี้เลยนะสไลด์ดอกนี้อ้อมมานี่สไลด์ดอกนี้มานี่สไลด์มาจังซี่แล้วก็หันหน้าสองไปทางหน้าหาไว้ทางหลัง ดอกนี้ก็คือ อยู่จังซี่แล้วเนาะแล้วสไลด์ออกจากจุดแม่เหล็กที่เฮาฟันมันขึ้นเนาะสไลด์ขึ้นไปบัดนี้ติ้วจะระเบียบเป็นเรียบร้อยเด้อ เออก็เพราะว่าระยะห่างของแม่เหล็กอยู่ชั้นล่างนะมันสองเซนเนาะ กึ๊บนั่นก็ยกมือเพียงๆนิดมือบ่เพียงมันบ่ขึ้นคู่สองให้เด้เออมันสิขึ้นสเตจทันทีเห็นไหม เหล็กฝาเวลาเขาขวาแล้วเขาจะท้องเขาสิซ่องกลับทางกันจังซี่เด้เนาะอันนี้ก็ฟัดแบบฝาสีทิศได้สบาย ยกเพียงเพียงนิ้วคู่สอง เนาะ ขึ้นฮอดพื้นเด้เนี่ยนี่เนาะเห็นบ่มือบ่เพียงดอกมือขวานี่ขึ้นสูงขึ้นพื้นซะนี่ขอใหม่เนาะเข้าขวาหกใหม่เนาะ นี่หก หกเห็นว่าข้างซ้ายมือมืออ่ากะบ่ถนัดท่อข้างขวาเนาะมันเลยก็คือขึ้นสูงกว่ากันเนาะขัดจานก่อนเพราะว่าเสียงมันติดๆเนาะนั่นเราต้องสังเกตการว่าอาวุธกับของกับมันดังปิดติดจังซี่ลูกสดาบ่ไปแสดงว่ามันต้องติดน้ำลายเนาะสองครั้งที่สอง นานเพราะถ้าขัดจานหรอกไปบ่ไปเนาะนี่แหละครับ ยี่สิบสองเพื่อนในจานเดียวมีที่ไหนในโลกเออ <laughs> ก็เมืองไทยก็มีอยู่หม่องเดียวไต้หวันก็มีหม่องเดียวก็คือหัวฐานแม่เนาะปึ๊บบาทนี่ก็ตีพื้นสอง เป็นห้าเนาะ หม่องเก้าละพี่น้องเนาะหรือว่าจะออกมาทางข้างพี่ก็ได้คันมือบ่เพียงมันสิขึ้นหกกับเอียวทันทีเนาะดอกนี้ขึ้นหกดอกนี้ขึ้นเอียว เนาะคันมือเพียงคู่ห้าทันที เนาะคู่ห้าเห็นปะตีพื้นสองเปลี่ยนห้า เอ๊บมาเข่าขวาฟังทั้งนี้เอาคู่หกคู่เอียวก็ได้นี่สไลด์ออกมาสไลด์เข้าไปเนาะ เออ กาบางหันก็เขาเขาทั้งนี้คู่หกเพิ่นก็สิว่าทั้งนี้เป็นเอียวเนาะเฮาอ่านใจคนแทงที่รู้ว่าจริงที่บ่มีสนิทนี่แต่รู้พื้นฐานพอเก่าๆเนาะรู้ไม่จริงเนาะเฮาก็หลอกได้ทันทีมันก็ว่าฟังนี่เข้าขวาฟังนี่เป็นเอียวฟังนี่ก็ต้อง เอ่อเป็นฟังนี่เป็นหกฟังนี่ต้องเป็นเอียวแน่นอนอืมเนาะ <laughs> ก็เฮาก็จัดหกขึ้นอีกคือเก่าฟังขวามือเนาะสะบัดข้อเข้าขั้วหก เนาะ เปิดขึ้นดูสินานเลยความคิดมันอีเหลกะสมมีสิเนแค่มันตอบฉีเดาข้อสอบสิบข้อตอบบ่ถึกเจ้าข้อหงายท้องทันที <laughs> ไอ้แล้วบัดนี้ก็สไลด์ขึ้นไปซองคู่บัดเนี่ยเออซองคู่ทันทีนั่นบ่ซองกลับทางคือยังเหล็กฝาเลยเด้บัดเนี่ยเอาลูกหลังแบบซองคู่บัดเนี่ยฟันสิเพราะผมชอบสิยกตามสาบาดข้อ <laughs> เห็นมีไหมนั่นเป็นสิบเอ็ดทันทีเอ้ยเขาท่าบ่มาเจ้าว่านั่นสไลด์ขึ้นมาเออสไลด์ขึ้นมาเออบ่ซองขวาได้ปะเนี่ยก็ซองหากับสองเนาะเออก็ซองหลอกทันทีซาบาดข้อเย็นสิโชว์สาวอึ๊บ เนาะ <laughs> เป็นสองสีดอกโซดาขึ้นพื้นไหนทันทีนั่นสไลด์ขึ้นไปอีกนะเออสไลด์ขึ้นไปอีกอืมสไลด์ขึ้นไป สไลด์ขึ้นไป <laughs> เป็นไอ้มวนว่าเล่นบ่มีเสียงเพลงนี่ก็ม่วนนะก็มองนี่คู่หกเด้มันสิว่ามองนี่คู่เอี่ยวอีกก็สิว่าเนาะขึ้นลูกหน้าแน่นอนเออก็สองสองเนาะสี่สองสองไม่สองเอี่ยวเออสาบาทข้อเข้าขั้วก็ขึ้นหกอีกคือเก่า <laughs> ขึ้นเอี่ยวเนาะ คันเฮาสับลูกเนี่ยจะค่อยขึ้นหกเพราะว่าบางนี่ขึ้นหกบางนี่มันต้องขึ้นเอี่ยวชมติ้วคู่เอี่ยวขวามือ เนาะ <coughs> ปึ๊บสไลด์ออกมาฟันขางเลยบัดนี้ติ้วบัดนี้เอาฟันหาลูกขางได้บ่ <laughs> เนาะ ก็กับฟันหาลูกขางเนาะ อึบบานหน้าเนาะฟันห้าขวาไปซ้ายทันทีติ้ว เนาะ ฟันหากาเสียกโซดามาละเป็นสิบเอ็ดว้ายข่อยคือเมื่อยแถวจากหน้าที่โอ้ยตั้งบักเหย้าแล้วพี่น้องซ้ำนี่ละยี่สิบสองขวดในจานเดียวก็ได้เห็นเล็กๆน้อยๆดีก็บ่เห็นเนาะครับเนาะนี่ละคันผู้ใดจบ บันไดเก้าขั้นคือจานชนิดนี้ได้ถือว่าสุดยอดของมนุษย์เหล็กเนาะก็แต่ผมหาบ่ทันได้เห็นจักลายอยู่ก็อยู่เมืองไทยมีหม่องเดียวแต่หม่องขอนแก่น